พี่บาวพี่บาวรอแม่คนเดียว ไม่ได้รอใครเลย พี่บาวรอแม่คนเดียวไม่ได้รอใครเลยค่ะแม่ พี่ พี่บาว พี่บาวครับ พี่บาวทำไมพี่บาวตัวยาว พี่บาวพี่บาวทำไมพี่บาวพี่บาวทำไมพี่บาวคอห้อย พี่บาวต้องฉีดโบท็อกซ์พี่บาว เหนียงออกแล้วพี่บาวครับ พี่บาวเหนียงออกแล้วต้องฉีดให้หน้าตึงเหมือนในโชคอะไอโชคหน้าตึง ดูหน้าพี่บาวไม่รับแขกเลยเออไม่รับแขกเลยเหรอลูก แขกไม่รับครับแม่ เออแม่เอาอะไรมาใช้ผมเนี่ย เออ ขนน้องร่วงเยอะลูกเดินไปไหนก็ขนปิวไปทั่วเลย จำกัดขนหน่อย เขาจะเป็นภูมิแพ้กันหมดแล้ว ฮะเดินไปก็ฮัดช่อยฮัดช่อยขนแมวเนี่ย ฮะ ขนแมวอ่ะเจอหน้าบอนนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะ ฮะ
แบบว่าหน้าหน้าก็ใหญ่แล้วก็แบบว่าตอนที่ทำแบบว่าตัวมันยาว
โอ้มาดูแต่ว่ามาดูหน้าบอนนี่ดิหน้าใหญ่ไหมดูในกล้องอ่ะ มาดูในกล้องต้องมาดูในกล้อง จะเห็นของจริงดูหน้าดูหน้า
เสียงก็หน้าใหญ่มาก
ดูหน้ามานี่ดิ
แต่ก็น่ารัก
อันนี้น่ารักอีนี่น่ารักนะ วันนี้น่ารักนะดูนี่
แบบว่าคาง
คางย้อยลูกโก คางห้อยเลยอู้ดู
เหมือนสิงโตเลย
เหมือนสิงโตเลยมันเป็นลูกสิงโตนะแมวนะแมวนะแต่บอนนี่หน้าหักเหมือนมามีเลย